สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ชมพระกันต่อนะครับของในรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์นะครับ คุณสุโขทัยนะครับก็ได้สะสม โดยเฉพาะพระครู จังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งสุโขทัยกับกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ติดต่อกันแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วผมเป็นคนหลายจังหวัดนะเกิดที่นครสวรรค์มาโตที่พิษณุโลก แล้วก็ไปทำงานที่กำแพงเพชร บรรจุที่นั่นครั้งแรกแล้วก็ย้ายมาอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็ได้ไป ตอนเรียนอยู่ก็ได้ไปอยู่ที่เชียงรายอีกนะครับก็เป็นคนหลายจังหวัดนะครับก็ได้สะสมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วผมได้สะสมไว้ตั้งแต่อายุ17เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า พระ ที่ผมเก็บไว้เนี่ยผมจะบรรยายให้ฟังว่าพระครุเป็นยังไงพระเกจิเป็นยังไงลักษณะ ของเนื้อเป็นยังไงครับเดี๋ยวชมกันครับ ครับมาชมพระ ลีลานะครับพิมพ์ต่างๆนี้ก็ผมรัตนาขึ้นคอ มาหลายสิบปีแล้วครับ นะครับเก็บไว้นานแล้ว เมื่อก่อนนั้นจะมีห่วง9ห่วงผมก็ใส่9ห่วงเลยเพราะว่า คน สมัยก่อนให้ใช้พระ ใส่ของพระเนี่ยต้องขี้1 3 5 7 9อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป11อะไรเงี้ย นะฮะ อันนี้ก็ส่วนมากเขาจะสูงสุดก็คือ9นะครับ9องค์ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีละองค์นะครับ อันนี้เป็นพระสุโขทัยนะครับ พระลีลาหน้าเสือนะฮะ เนี่ยหน้าเสือ คล้ายๆซุ้มระฆังแต่ไม่ใช่อันนี้หน้าเสือก็จะโผล่ออกมาเนี่ย นะครับ เนี่ยอันนี้เนื้อชินนะ พระชุดนี้เป็นเนื้อชินทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อชินเงิน ไม่ใช่ตะกั่วนะฮะ อันนี้ก็เป็น ทิ้งดิ่งนะครับทิ้งดิ่งนี่ขาจะจิกลงแต่เปิดโลกบางคนก็เรียกเปิดโลกนะเปิดโลกเนี่ยเท้า จะตรงเหมือนเรายืนแต่อันเนี้ยทิ้งดิ่งเนี่ย คือเท้าจะจิกลงนะครับ เนื้อชินอันนี้ของสุโขทัยนะครับ อันนี้เป็นของจังหวัดสุพรรณครับเขาเรียกว่าพระ ลีลาละเวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุพรรณนะครับ เนี่ยอันนี้เนื้อชินเงินนะครับเนี่ย เก่าคาบไขคาบอะไรดูง่าย พระกุเนี่ย พระแท้เนี่ยจะดูง่ายนะครับอันนี้เป็นของโขทัยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นพระร่วงทรงเกาะเหมือนมัมมี่นะฮะเนี่ย พระร่วงทรงเกาะของจังหวัดสุโขทัยอันนี้ก็พระสุโขทัยเหมือนกัน อันนี้จะเป็นวัดโบสถ์นะครับพระลีลาสวยฮะอันนี้ใครเห็นก็อยากจะได้ แล้วผมก็มีองค์เดียวนี่แหละ นะครับ อันนี้ได้มาองค์เดียวเป็นเนื้อ พิมพ์สวยงามมากนะครับ อันนี้เปิดโลกครับนะนี่เปิดโลก เท้าจะตรง อันนี้จะเป็นกุเจดีย์สูง เนื้อชินเงินนะครับ นี่เป็นกุหม้อแกง พระประธานพรนะครับ เนื้อชินเงิน กุ หม้อแกงวัดหม้อแกง ดูองค์นี้ครับ องค์นี้จะเป็นของลพบุรีฮะ เรียกว่าพิมพ์เล็กนะฮะอันนี้เรียกว่าพระร่วงรังรางปืนหน้าพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ อันนี้ก็เนื้อทางล่างจะระเบิดเพราะอันนี้ผมก็ เอาน้ำมันจันทร์ เช็ดล้างเอาขี้ผึ้งซับเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับก็หายระเบิดละ นะครับ องค์นี้เป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เขาเรียกว่าพระลีลา หลังยัน นะครับเนื้อชินเขียวนะครับของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุของจังหวัดสุพรรณบุรีนะ นะครับ นี่หลังยัน ครับก็ให้ชมกันนะฮะก็ ใครอยากจะสะสมใครอยากจะแบ่งปันไปก็เรียนเชิญนะครับโทรมา ก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ ทุกคลิปวิดีโอนะครับมีทั้ง ID Line มีทั้ง Facebook มีทั้งชื่อไทยและชื่ออังกฤษนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับก็ ถ้า ID Line ก็มีให้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ